ามเอ่อที่ติดโอกาสจะติดยาเสพติดคือโมเดลที่สองนะครับ ระดับที่สามโมเดลที่สอง โมเดลนี้ติดยาเสพติดเพราะเหตุผลมีเหตุผลของแต่ละเหตุผลนะ คือว่าเราจะติดยาจะทำอะไรเนี่ย มันต้องมีเหตุผลของเขาพวกนี้ติดเพราะ อ่าก็แพ้ภัยเตี้ยเราเป็นทาสพวกนี้ติดเพราะอะไรเป็นทาส ทาสอารมณ์ ถ้าเรามาถือว่าปล่อยไปตาม แพ้ภัยที่อารมณ์ตัวเองควบคุมสติควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นี่คือ นี่คือพวกโมเดลสอง คือเป็นคนเป็นคนหงุดหงิดง่ายอะไรตั้งง่ายๆเหมือนก็อยากลองอยากนู่นไปในที่สุดก็ถ้าลองก็จะติดแต่ว่าเหตุการณ์ก็คือ ก็คือเหตุผลที่สองก็คืออยากด้วยอยากลองด้วย อยากลอง นี้ต้องระวัง เหตุผลของการติดยาเสพติดของโมเดลสองเนี่ย เกิดจากอารมณ์สำคัญเพราะนั้นพวกนี้ต้องระวังอารมณ์การควบคุมอารมณ์ แพ้ภัยที่อารมณ์ตัวเองหงุดหงิดง่าย แล้วก็อยากจะลองมันเป็นยังไงพอลองเสร็จมันก็ คือยาเสพติดเกิดจากการลองทั้งนั้นน่ะโอกาสสูง